มีอาการมึนงงตอนตื่นตอนเช้านะครับแล้วก็ตาพร่าเมื่อเจอแสงแดดนะครับแล้วทำงานพวกอย่างเช่นรดน้ำต้นไม้เอยล้างรถเอยแป๊บเดียวก็จะมึนหัวแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับหรือแม้แต่ทั้งไปทำงานผมต้องบอกก่อนว่าผมทำงานก็เป็นกะเนอะกะเช้าและกะดึกซึ่งการพักผ่อนไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะครับบางทีไปเข้ากะเช้าบางทีก็ไม่อยากทำงานมึนงงทั้งวันก็มีครับไม่
จ้ะ อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
happy กับการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตดีกว่า
อ๋อ มีโรคประจำตัว
โรคประจำตัวที่ผมเป็นอย่างเดียวก็คือเรื่องโรค panic เนอะซึ่งผมก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าเกี่ยวนะก็ไปหาหมอโดยเกี่ยวกับ
อ๋อ ค่ะ
panic ด้วยแล้วก็โรคทั่วๆไปด้วยเขาก็บอกเขาบอกว่าอาจจะพักผ่อนน้อยหรือเปล่าหรือว่าเราดื่มสุราเยอะไปหรือเปล่าประมาณนี้เนอะซึ่งเราก็บอกก็ดูแลตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วกินยาที่หมอบอกด้วยมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะเห็นว่าคุณพี่สุรนาถเนี่ยเป็นความดันสูงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ก่อนสูงครับ
แล้วสูงขนาดไหนคะคุณพี่
100มันก็ไม่สูงมากประมาณนั้นนะบางที130 140ตัวบนนะครับตัวล่างก็เกือบ100อะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากผมเป็นโรค
อืม
panic นะคือผมค่อนข้างจะตื่นเต้นง่าย
อ๋อจ้ะ
คือบางครั้งต้องกินยาช่วยด้วยในแง่ของเวลาเรามีอาการนะครับ
ค่ะอ๋อ ค่ะพอตื่นเต้นความดันก็เลยสูงขึ้นใช่ไหมคะ
สูงขึ้นครับสูงขึ้นครับ
แล้วพอหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ KO ไปค่ะอาการเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างคะ
ความดันลงมาครับจะสังเกตว่าทุกวันนะครับที่ผมตื่นเช้ามาหรือว่าผมทำกิจกรรมอะไรเสร็จผมจะวัดความดันทุกครั้งนะครับแล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้กับกลุ่มของคุณชมพู่นะครับให้เขาดูว่าเนี่ยความดันผมเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืม จ้ะ ค่ะ
ก็อยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณ110ตัวล่าง
อ้าวก็คือปกติเลย
80 แล้วบางทียังเกือบ100ก็มีครับ
ค่ะ
บางทีก็ต้องเสียจะต่ำไปหรือเปล่านะแต่ก็ไม่ใช่อะครับก็ปกติ
ค่ะแล้วก็อาการเวียนหัวอาการที่จุกจิกกวนใจเวลาไปทำงานรู้สึกว่าไม่ดีรู้สึกไม่
ครับ
happy ก็คือไม่มีเลย
มันก็ต้องบอกตามตรงว่าเราเพิ่งทานไปประมาณ10 เม็ดนะครับ
ค่ะ
มาตอบโจทย์ได้ประมาณสัก 90% ผมโอเคแล้วยังมีอาการมึนหัวบ้างเล็กน้อยครับแต่มันก็ไม่บอกไม่ถูกว่ามึนหัวเพราะว่าเมื่อคืนเรานอนดึกไปหรือเปล่านะครับแต่ที่ผ่านมาดีขึ้นแน่นอนครับ
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
100% ครับ
ทานไปแค่10กว่าเม็ดเองใช่ไหมคะ
ครับ10 เม็ดครับ
ทานไป10เม็ดนะคะอาการเวียนหัวมึนหัวก็หายไปเลย
ครับ
นะคะแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติยิ่งขึ้น
ครับครับครับเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะครับปกติแล้วเวลาแต่ก่อนหน้านี้ครับจะอ่อนเพลียง่ายด้วยเอาง่ายๆดีกว่าสักประมาณสักบ่ายโมงกินข้าวเสร็จเราอยากจะหลับแล้วบางทีเผลอหลับไปเลย
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไปตีแบดกลับมาก็เพลียไม่อยากทำอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้สังเกตดูตอนนี้ตายังใสอยู่เลยฮะ
อืม <chuckles>
<laughs> ครับไม่ง่วงเลยฮะไม่ง่วงเลยฮะ
ค่ะ ค่ะปกติคุณพี่เป็นคนออกกำลังกายประจำใช่ไหมคะ
ใช่ตีแบดครับตีแบด
ค่ะตีแบดแล้วช่วงก่อนที่จะทาน KO ค่ะมีปัญหากับการตีแบดไหมคะ
มีครับเอางี้ดีกว่าเวลาตีแบดนะครับสิ่งแรกที่ผมประสบคือว่าเวลาผมเชือกรองเท้าหลุดผมจะต้องเราต้องลงก้มไปผูกเชือกรองเท้าใช่ไหมฮะก้มอย่างเงี้ยเรื่องเงยหน้าขึ้นมาเจอแสงเนี่ยส่องมาเนี่ยตาพร่าเลยครับหรือแม้แต่กระทั่งบางที
ใช่ค่ะ อืม
ตีกันบางทีเราตีเกมหนึ่ง10 21 แต้มใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ตีประมาณแค่2 เกมอ่ะพอเอ้ยพอก่อนไม่ไหวแล้วพี่เหนื่อยอะไรเงี้ยครับก็คือ
อืมคือจะเหนื่อยง่าย
เหนื่อยแล้วก็เอ้ยพอเลยเหนื่อยง่ายทั้งที่กลางวันเรานอนแล้ว
ค่ะก็เลยพอทาน KO ไปก็สามารถกลับไปตีแบดได้ปกติแล้ว
อีกอันหนึ่งต้องบอกเลย ผลผมไปเจาะเลือดมานะครับค่
ค่ะ
ไขมันกับค่าไตรกลีเซอไรด์ผมลงมาจากไตรกลีเซอไรด์เนี่ยปกติไม่เกิน 150ผมลงมาจาก200กว่า290มั้งเหลือประมาณล่าสุดเหลือ 120นะครับค่าน้ำตาลเนี่ยไม่เกิน100 เฮ้ยอายุขนาดนี้ผมเท่านี้ผม
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
happy แล้วล่ะครับ
ค่ะถ้ามีคะแนนให้ผลิตภัณฑ์ KO 10 คะแนนคุณพี่ให้กี่คะแนนดีคะ
ก็เต็ม10เลย
เต็ม10 เลยนะคะสุดยอดมากๆ
นะครับ เพราะว่าผมคงไม่ต้องไปหาตัวอื่น มาทดแทนมันแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้คุณพี่ทานผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โห
ก่อนที่จะทาน KO
เยอะเลยครับจนคนข้างๆบอกว่ากินเยอะจนกระทั่งมึนหัวซึ่งเราก็อยากบอกคนข้างเคียงว่าถ้าเรากินยาของหมอแล้วมันหายผมคงไม่ต้องหาอาหารเสริมแล้วครับอันนี้เรื่องจริงนะครับก็หยุดตัวอื่นเลยครับทานตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ
คือกินเยอะ หยุดเอาสุดยอดเลยนะคะอีกหนึ่งคำถามเลยนะคะเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากๆถามกันมาเยอะมากๆเลยค่ะว่า
ได้เลยครับ อือหือ
ลูกค้าที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยเป็นหน้าม้าไหมคะ
แต่บอกว่าคำถามเนี่ยก่อนที่น้องจะถามพี่เนี่ย
ค่ะ
พี่เคยถามคำถามเนี้ยกับทีมงานของน้องมาก่อน
จ้ะ
นะครับก็ถามว่าเฮ้ยน้องที่คนออกในโชว์ใน YouTube ใน Google ต่างๆเนี่ยนะครับมาหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเราซื้อมาด้วยเงินเราเองเราก็อยากได้ยาหรืออาหารเสริมต่างๆที่มันเข้ากับตัวเองถูกไหมก็บอก
ใช่
พี่ลองเปิดใจดูก่อน
ค่ะ
แค่กล่องเดียวพี่ก็รู้แล้วเผลอๆไม่ถึง10 เม็ดด้วยอันนี้ผมอยากจะ
โอ้โห
memory เสียงได้ก็อยากจะ memory ให้ฟังให้ดูนะครับแล้วก็พอเราลองทานดูนะครับปรากฏว่ามันตอบโจทย์ได้จริงๆนะครับผมไม่มีอาการเลยดังนั้น
อา ค่ะ
เชื่อผมนะครับ ชีวิตคนเราอ่ะมันต้องไปอีกยาวนะฮะแล้วก็คงไม่มีใครอยากจะล้มหมอนนอนเสื่อแล้วก็รอถึงกระทั่งเราเสียชีวิตนะครับถ้าเรากินอาหารอะไรบางตัวแล้วทำให้รู้สึกเราดีขึ้นนะครับ ผมแนะนำตัวนี้นะครับรับรองเอางี้ดีกว่าครับทานไม่ถึง10 เม็ดแล้วท่านจะบอกเลยว่าสุดยอดครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะการคุณพี่สุรนาถการันตีเลยนะคะว่าไม่ใช่หน้าม้านะคะเป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ ศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ม อ๋อ ค่ะทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่า ไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้น ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าลอง
ค่ะ
เห็นว่ามันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลย
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัว
อาจจะ ใช่ ใช่ ใช่
ไมเกรนใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง
โอ้
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
ค่ะก็ตอนนี้นะคะหลายๆเสียงนะคะหลายๆบางคนเนี่ยที่ดูคลิปอยู่หลายๆคนก็จะมองว่าเอ๊ะปุ๊กอะเอาไปจ้างหลวงพ่อมาเท่าไหร่หลวงพ่อได้ค่าจ้างเท่าไหร่เดี๋ยวหลวงพ่อช่วยยืนยันนิดนึงนะคะว่าเราไม่มีการว่าจ้างใดๆทั้งสิ้น
อันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายมิจะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่งเป็น พระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะ
อืม
ได้ทานตัวนี้แล้วก็คงจะหาย
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อื ม ค่ะ
จะมาจ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติ ไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้ จับเงินแต่ละวันไม่เคยได้ใช้เงินเพราะว่าจิตนิมนต์อะไรก็ไม่มี
อืม ค่ะ
เป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆ
อืม
ปฏิบัติเคร่งเช้าสายบ่ายเย็นนั่งสมาธิเท่านั้น
ค่ะ ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกิน10เลย
โอ้โหสุดยอดมากเลย
จะมีวิงเวียนเหมือนกับคนเมา
อืม
ก็เวลานอนมันก็ จะเหมือนกับบ้านมันก็จะหมุนรถก็จะหมุนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ พอลุกนั่งขึ้นมามันก็ปกติถ้านอนมัน
ค่ะ
ก็เหมือนกับบ้านหมุน
อืม
มันเหมือนคนเมาอะ
ค่ะเห็นคุณพ่อเคยบอกว่าเคยวูบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนกับมันก็จะวูบคล้ายๆขับรถไปเหมือนกับจะวูบลง
อืม อ๋ออันตรายมากเลย
ครับน้ำในหูไม่เท่ากัน
อ๋อเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันก็เลยทำให้เกิดอาการบ้านหมุนเวียนหัว
ครับผม ใช่ครับ
อืมพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ยังไงคะ
ก็มีลูกสาวเขาแนะนำมาแล้วก็ลองให้ทานตัวนี้ดูว่า
อืม
มันจะเป็นยังไงมันจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย
จ้ะ จ้ะ ลูกสาวซื้อมาให้กินจ้ะแล้วพ่อกินไปกี่เม็ดอะคะ
ใช่ครับผม ก็กินประมาณ5 วันถึง10 วันเนี่ย
อ๋อ5-10 วันประมาณ 5 วันพ่อกินวันละกี่เม็ดคะ
ครับผม ก็ อยากหายไวเนาะก็เลยกินเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
โอ้โฮกินวันละ4เม็ดเลยนะคะคุณพ่ออยากหายเร็วใช่ไหมเพราะว่าอาการบ้านหมุนเวียนหัวนี่มันทรมานเนาะพ่อทำงานไม่ได้ใช่ไหม
ก็ อยากหายเร็วครับ ก็ ใช่ครับ
แล้วหลังจากที่คุณพ่อทาน KO ไปอะค่ะ5-10 วันเนี่ยคุณพ่อมีผลลัพธ์ยังไงบ้าง
ก็มันก็ดูสังเกตดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าเรานอนลงไปเอ๊ะมันก็ มันไม่มีวิงเวียนขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่วิงเวียนละ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็ไม่เป็นแล้ว
ครับ ไม่เป็นแล้วครับเดี๋ยวนี้ปกติ
อ๋อทานไปเพียงแค่ไม่ถึงกล่องเลยนะคะคุณพ่อ
ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คุณพ่อยังทานผลิตภัณฑ์ KO อยู่ไหมคะ
ยังทานอยู่ครับ
อ๋อถึงหายแล้วก็ยังทานอยู่เนาะ
ใช่ครับผมก็ยังทานประจำอยู่ครับ
จ้ะ ทานเพื่อบำรุงเพราะว่าเราก็ไม่อยากกลับมาเป็นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ แต่ก่อนก็2 เม็ดก็อยากหายเร็วเนาะเดี๋ยวนี้ก็เหลือวันละเวลาละเม็ดเช้าเย็น
ค่ะ อ๋อ จ้ะเช้า 1เม็ด
เช้าเม็ดเย็นเม็ดครับผม
เช้า1เม็ดเย็น1เม็ดหลังอาหารใช่ไหมพ่อ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะถ้าให้คุณพ่อให้คะแนน KO เนี่ยมี10คะแนนคุณพ่อให้กี่คะแนนดีคะ
โอ้ก็ให้เต็มเลยครับ
ให้เต็ม10 ไปเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะก็สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
ให้เต็มเต็มเต็มเลยครับผม ครับผม
KO นะคะตัวนี้ไปทานได้เลยเพราะว่ามันเป็นสัญญาณอันตรายมากๆแล้วนะคะ
อันตรายครับไอ้โรคอย่างนี้มันเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นวันไหน บางทีเราอยู่เฉยๆมันก็เป็นได้นะครับผม
ใช่ ก็อยากให้คุณพ่อฝากถึงผู้ชมที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อ
ก็ใครดูอยู่ก็ลองดูนะครับไม่เชื่อก็ให้ลองดูด้วยตัวเอง ว่ามันจะเป็นยังไงก็ให้ลองดูทานดูก่อน
ค่ะคุณพ่อไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่ครับนี่เรื่องจริงเลยครับผม
เป็นผู้ทาน เองทานจริง
ทานเองเพราะว่าผมขับรถเป็นประจำทุกวันครับ
เวียนหัวครับปวดหัวเดินไม่ค่อยได้เส้นเลือดสมองตีบครับ
อ๋อเส้นเลือดในสมองตีบแล้วหลังจากที่คุณพี่ทานไปอะค่ะ
ใช่ หายจริงๆครับ
หายจริงๆหายปวดหัว
หายปวดหัวเลย ใช่ครับ
อาการปวดหัวเวียนหัว
หาย เลยหายไปเลยครับ
หายไปเลยเหรอคะคุณพี่ทานวันละกี่เม็ดคะทานวันละ1เม็ดทานวันละ1เม็ดก่อนนอนแค่วันละ1เม็ดก่อนนอนเองนะคะแล้วตอนนั้นที่ว่าเดินไม่ค่อยได้
ครับผม ครับ ครับผม หายเลย เดินได้แล้ว
เดินได้แล้วนะคะ
ครับผม
ประสบอุบัติเหตุเขาเป็นไหปลาร้าแตะเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบแขนขาอ่อนแรงเดินไม่ได้ประมาณเดือนกว่าๆยาความดันยากันชักของเขาก็คือเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วใช่ไหมเขากินตามปกติก็ไม่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็จนกระทั่งเขาไป
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
search หาเจอตัวเนี้ย
ค่ะ
เขาก็กินไปคืนแรกก็2 เม็ดหลังต่อไปก็วันละเม็ดวันละเม็ดนะ
ค่ะ
เขาโทรหาพี่ว่ามีข่าวดีจะบอก ยาเนี่ยมันได้ผลจริงๆเขาก็ว่าอย่างนี้เขาหายปวดหัวปกติถ้าเจอแดดเจออะไรเขาก็
อ๋อ ค่ะ
อยู่ไม่ได้นะเขาจะร้อนมากเขาจะปวดหัวเดี๋ยวนี้เขาบ้านก็ไม่หมุนเขาก็ไม่อะไรตื่นเช้ามาเขาสดชื่น
จ้ะ ค่ะ
เขาก็ไม่หงุดหงิดไม่อะไรเพราะปกติก็ไม่ได้กินยาตัวไหนอยู่แล้วใช่ไหมก็ดีจริงๆ
เดี๋ยวให้คุณพี่วันเฉลิมลุกให้ดูเลยนะคะว่าตอนนี้เดินได้ปกติแล้วนะคะแข็งแรงแล้วค่ะ เดินได้จริงๆหลังจากที่ทาน KO ไปนะคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านผมเดินไม่ได้นะ ครับ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะทานเช้า1เย็น1นะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะ1กล่องมีกี่แผงคะ
มี3 แผง 30 เม็ด
ค่ะ 1 กล่องมี30เม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะ คุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ นี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ78ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ KO ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุขนาดคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะ ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก10คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็ม100นะครับ
โอ้โหมี10ให้100นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะคะทานผลิตภัณฑ์
ครับ
KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่10 เม็ด
ประมาณ10เม็ดก็คือประมาณ 5 วันนะคะ5 วันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
ประมาณ 10 เม็ดก็มา 5 วัน อาการดีขึ้นมากปกติ เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
ค่ะเห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะ
ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ
ค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับ 100% ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ KO นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
ดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็น KO นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานได้เลยค่ะ
เป็นสีแดง
นี่นะคะวัย 78 ปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทาน KO ไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกวัน
ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
อาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะค่ะวันนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
KO ตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ล้างไขมันในหลอดเลือด ควบคุมความดัน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผนังหลอดเลือดนะคะ ลดอาการตีบแตกตันของหลอดเลือดได้นะคะ KO นะคะมีส่วนประกอบทั้งหมด 9 ชนิดนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ KO นะคะ 1 กล่องจะมี 30 แคปซูลนะคะ ผลิตภัณฑ์ KO นะคะของเราจะจำหน่ายมาแล้วกว่า 10 ปีนะคะ การันตีการเห็นผลจากลูกค้าที่ทานทั่วประเทศนะคะ
ตอนนี้นะคะพัดก็รอรับสินค้า KO อยู่ที่บริษัทนะคะ จะไปจัดส่งให้คุณลูกค้าต่อที่เคอรี่เลย ออเดอร์เยอะมากๆเลยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ ไขมันในเลือดสูงเบาหวาน ความดันสูงนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดนะคะ โทรมาปรึกษากับพัดได้ก่อนเลยนะคะ รับประกันได้ว่าสั่งซื้อสินค้ากับพัดได้ของแท้แน่นอน 100% ส่งตรงจากบริษัทโดยตรงเลยค่ะ
มั่นใจในผลิตภัณฑ์ KO กันแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะใครที่มีอาการเวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย เดินโคลงเคง มึนงงนะคะ และปวดศีรษะเป็นประจำเนี่ย อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะ รีบโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ โทรมาปรึกษาหรือสั่งซื้อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง รับประกันได้ว่าสั่งซื้อสินค้ากับพัดนะคะ ได้รับของแท้แน่นอน 100% ค่ะ โทรมาตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก่อนปรับราคา 50 สายแรกรีบโทรมากันเลยนะคะสำหรับวันนี้พัดขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วันนี้พัดขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ